วันนี้นะคะจะเป็นสูตรที่เอเพิ่งทำใหม่ล่าสุดนะคะสำหรับ สูตรนี้ใช้สำหรับเกี่ยวกับปัญหาของผิวแต่ละอย่างนะคะ เรามาดูกันนะ ว่ามันคืออะไร แป๊บหนึ่ง นะคะ เห็นยังว่ามีอะไรแปลกประหลาดขึ้นมา ตัวนี้เป็นสูตรกันน้ำนะคะ แต่ว่าน้ำจะดูด สีของ ที่ว่าเราจะใช้ในสูตรของแต่ละสูตรว่าปัญหาเกี่ยวกับอะไรบ้างเช่นต้องการลบรอยสิวนะคะ นี่แต่ว่าวันนี้เอาสีชมพูมาให้ดูเพราะว่ามันเวลาถ่ายคลิปเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดนะคะตัวนี้ ดูนะ อุ้ยน้ำไหลออกไปหมดแล้ว เห็นไหม แต่ถ้าสมมุติว่าปัญหาเกี่ยวกับสิวก็จะเป็นสีเขียว นะคะ มันก็จะลบรอยสิว รอยจุดด่างดำได้ แต่ถ้าต้องการเกี่ยวกับพวกริ้วรอย ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เห็นไหมจะเป็นแบบนี้ นี่ เห็นไหมคะจะเป็นแบบนี้เลย ขึ้นมาอย่างนี้ จากตอนแรกไม่มีเลยเลย นี่นะคะ อันนี้ที่เอทำเนี่ยจะเป็นเอจะทำให้ดูคือว่าเป็นสีชมพูเพราะว่าเวลาถ่ายคลิปเนี่ยมันจะดูได้ชัดเจนยิ่งขึ้นกว่าสีอื่นนะคะ เห็นไหม นี่ มันจะเห็นชัด จากเมื่อกี้ปกตินะคะเดี๋ยวเอลองดูอีกทีนึงว่าน้ำจะกลิ้งผ่านไหมเห็นไหมคือน้ำกลิ้งผ่าน นะคะ เห็นไหมมันก็จะไม่มีสีละ จบกระบวนการค่ะโอเค